สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของพลังงาน 7 เหรียญหรือว่า Seven of Pentacles นะครับชะตาดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์เนี่ยมีไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกำลังได้รับสิ่งดีๆของเขาในความทรงจำในความรู้สึกต่างๆนานา ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมเนี่ยจนถึงปี 2018 เหมือนได้รับผลสิ่งการกระทำผลของความรู้สึกดีๆผลของความรู้สึกที่คิดถึงการรักกัน ชั้น7เหรียญหรือ Seven of Pentacles ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้มีการกลับมารู้สึกคิดถึงคุณมากขึ้นกลับมารู้สึกถึงสิ่งดีที่เคยหยิบยื่นให้แก่กันมากขึ้นและชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้มีโอกาสที่จะโดดเด่นเรื่องของการที่ได้รับสิ่งตอบแทนได้รับผลตอบแทน เรื่องของการกระทำเรื่องของการเงินผลบุญก็เลยตอบว่าชาวราศีกุมภ์หลายๆท่านในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมจนถึงสิ้นปีนี้คนรักเริ่มกลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วนะคนรัก7เหรียญหมายความว่ากลับมานึกถึงสิ่งที่เคยมีให้กันกลับมาหยิบยื่นความรักให้แก่กันกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันนั่นเองซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความทรงจำนะครับความรู้สึกความรักนะครับที่มีต่อกันเนี่ยมันยังคงอยู่หากใช้สมองจดจำเรื่องราวเนี่ยก็คงจะพอจะลืมเธอได้อะแต่เราใช้หัวใจแต่เราใช้ความรู้สึกใช้ความรักเก็บความทรงจำที่ดีๆที่มีต่อกัน ทำให้พลังงานของไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Page of Wands หรือเด็กถือไม้เท้าครับชาวราศีกุมภ์ท่านคงรู้สึกเหมือนกับตัวเองอยากจะทำเต็มที่ในเรื่องของความรักที่ผ่านมาหรือรู้สึกว่าทำเต็มที่ไปแล้วในสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่7ไม้เท้านะครับหรือไพ่ของเด็กถือไม้เท้า Page of Wands ใบนี้ คนคนหนึ่งกลับได้รับสิ่งตอบแทนที่น่ากลัวเคยได้รับความเจ็บความทุกข์สิ่งที่กลายเป็นปัญหาสิ่งที่มองเราไม่ดี ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านจะมีการเข้าใจคุณผิด นะครับเสียไปถึงจะคิดได้เสียไปถึงจะรู้สึกรู้ตัวว่าทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ ก็เลยตอบว่าเด็กไม่ถือไม้เท้าหรือ Page of Wands ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกุมภ์ท่านมีโอกาสเดินหน้าเรื่องของการใช้ชีวิตคุณอาจจะเดินออกมาไกลจากความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวเล็กเหลือเกินตัวเองกลายเป็นปัญหาตัวเองทำอะไรก็ผิดตัวเองกลายเป็นเหมือนกับคนที่ทำอะไรไปเท่าไหร่อ่ะเขาก็มองว่าเราไม่ดีมองว่าเราเหมือนกับน่าเกลียดน่ากลัว จนเรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเดินออกมาไกลแล้ว กลับมา7เหรียญกลับมาเด็กถือไม้เท้าคือกลับมาโฟกัสสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองกลับมาเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองอยู่ในที่ของเราอยู่ดีมีสุขอยู่อย่างมีความรู้สึกที่เปิดรับความรู้สึกความทรงจำดีต่างๆนานาจนเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้โดดเด่นเรื่องมีเสน่ห์แรงดึงดูดทำให้คนรักที่สูญเสียหรือจากไปสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยวันนั้นเขาไม่เห็นค่าคุณวันนั้นเขาทำร้ายคุณวันนั้นเขามองคุณไม่ดีวันนั้นเขาทำให้คุณเสียใจอ่ะ ไพ่สามดาบครับ หลายคนถูกคนรักเพิกเฉยถูกคนรักทำร้ายจิตใจถูกคนรักเย็นชาโดยการนอกใจโกหกหรือผิดศีลผิดธรรมบ้างแหละ ฉันสามดาบหมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังขับรถกลับมาส่งข้อความขับรถกลับมาเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาทำร้ายคุณนะเขาทำผิดกับคุณนะเขารู้สึกว่าเหมือนกับเขาทำสิ่งที่มันเหมือนกับ สิ่งที่ไม่ดีไปกับคุณน่ะเพิ่งคิดได้ว่าทำไม่ดีกับคุณเอาไว้เพิ่งคิดได้ว่าตอนเสียคุณไป ก็เลยตอบพลังงานของไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ ชาวราศีกุมภ์ท่านมีโอกาสเดินหน้าในเรื่องของการใช้ชีวิตพอเขาเสียคุณไปแล้วพอเขาทำร้ายคุณไปแล้วพอคุณเดินจากไปแล้วหรือคุณได้ดีมีความสุขแล้วเนี่ย สามดาบมีใครสักคนหนึ่งพยายามจะกลับมาส่งข้อความมีใครสักคนหนึ่งกลับมาเพราะแรงดึงดูดมีใครสักคนหนึ่งกลับมาเพราะเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าทำร้ายคนที่เขารักทำร้ายความรู้สึกทำลายหัวใจทำลายสิ่งที่มีคุณค่าไปนะ แต่ชาวราศีกุมภ์ท่านมีไพ่ของสามดาบหมายความว่าคุณอาจจะเลือกที่จะไม่กลับไปเจ็บปวดไม่กลับไปทุกข์เพราะ เคยส่งข้อความเคยอดทนเคยทำร้ายจิตใจเคยยอมทนเจ็บทนเสียใจเคยทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาเห็นเราแล้วอะ ฉันพลังของไพ่ใบต่อมาเป็นใบที่4คือไพ่ของอัศวินถือดาบครับหรือ Knight of Swords เจนภาพของใครสักคนกำลังเขียนข้อความมาหาคุณแล้วเหมือนกับพยายามเขียนติดต่อแต่ติดต่อคุณไม่ได้อะ ก็เลยทำนายแบบนี้กันว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยที่เขาเคยเงียบหายที่เขาเคยจากลาคุณไปที่เขาเคยสูญเสียคุณไปเนี่ยอัศวินถือดาบคือการหมายความว่ากลับมาขอโทษที่ตอนนี้ เด็กถือไม้เท้า3ดาบ7เหรียญทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้4ใบนี้หมายความว่าขอโทษที่ตอนนี้คุณ2คนความรักของชาวราศีกุมภ์คนที่คุณรักเนี่ยเพิ่งมีเวลานะครับกลับมาเพิ่งรู้สึกรู้ตัวว่ามีค่ามากแค่ไหนกลับมารู้สึกรู้ตัวว่าเห็นคุณค่าเห็นความกระทำเห็นการกระทำของคุณ2คนแล้วว่า ดีรักกันนะครับเข้าใจกันมีสิ่งดีต่อกันมากเพียงใดอะแต่วันนี้ มันไม่ทันแล้ว กลับมาขอโทษกลับมารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจที่เพิ่งมีเวลาแต่มันไม่มีค่าอะไรเลยครับที่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีกุมภ์อาจจะเหมือนกับ เดทอะ ตายจากไปแล้วหรือใครหลายคนถูกคนรักทิ้งถูกคนรักทำร้ายจิตใจถูกคนรักทำเป็นเหมือนกับของตายหรือเหมือนกับรักษากันไว้ไม่ได้อะ ฉันไพ่เดทเป็นเสมือนกับความรักที่กลับมาในวันที่มันเสียกันไปกลับมาในวันที่เหมือนกับเพิ่งรู้สึกรู้ตัวเพิ่งรู้ตัวขอโทษนะครับความรู้สึกของชาวราศีกุมภ์คนที่คุณรักคนรักอยากจะบอกคุณว่า อยากจะบอกกันละกันนะกันขอโทษที่วันนี้คุณสองคนเพิ่งมีเวลาคุณสองคนเพิ่งเข้าใจกันคุณสองคนเพิ่งรู้สึกรู้ตัวว่ารักกันมากแค่ไหนอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีค่าอะไรแล้วเพราะเดทมันจบไปแล้วมันรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแต่มันไม่มีค่าอะไรเพราะ เสียกันไปแล้วจากกันไปแล้วเดินออกไปไกลแล้วอะที่มันไม่มีเธอนะครับประมาณนี้เลยแล้วไพ่ไปนี่หมายความ The Tower ครับ ตอนที่เขาทำร้ายคุณไปอาจจะไม่ได้คิดอาจจะเป็นการทำร้ายด้วยอารมณ์อาจจะเป็นการทำร้ายที่แก้วที่มันแตกไปแล้วและซ่อมมันไม่ได้อะ ผมเรียนแล้วคนรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านมีการพยายามติดต่อคุณหรือว่ากลับมาหาคุณก็จริงนะแต่ The Tower หมายความว่าเขาไม่สามารถซ่อมแซมความรู้สึกไม่ซ่อมแซมความเสียใจไม่ได้เขาเลยรู้สึกรู้ตัวว่าอยากจะบอกคุณว่าเขาทำลายสิ่งดีๆทำลายความรักทำลายคุณค่าของกันและกันเสียสิ่งดีเสียรักแท้เสียบ้านของกันและกันไปอ่ะเขาไม่น่าทำลายหัวใจไม่น่าทำลายบ้านเขาไม่อยากเสียคุณไปเลยนะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าคนรักของราศีกุมภ์ท่านเนี่ย คงอยากจะบอกคุณแบบนั้น และชาวราศีกุมเองก็อยากจะบอกคนที่คุณรักว่ามันเหมือนกับต่างคนต่างรู้สึกว่าเราผ่านกับบ้านเหมือนครอบครัว ถ้าวันนี้เราโทรกัน ถ้าวันนี้เราติดต่อกัน ถ้าวันนี้เราเห็นการเป็นครอบครัวการสร้างครอบครัวการเป็นบ้านหลังเดียวกัน เป็นหัวใจดวงเดียวกันเนี่ย มันยังจะทันนะ มันจะไม่เสียกันไปนะ มันยังจะเหมือนกับซ่อมแซมความสัมพันธ์ได้นะ ผมเลยทำนายว่าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าขอโทษที่วันนี้เพิ่งคิดได้เพิ่งรู้สึกรู้ตัว ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดอะ ที่ The Tower กับ Death ที่มันไม่มีเธอแล้วอะที่เขาจากไปแล้วอะที่เขาเดินออกไปไกลแล้วอะที่ต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่างอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนั่นเองครับ ฉันมาดูไพ่3ใบนี้ของชาวราศีกุมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับจะเป็นภาพของอัศวินถือไม้เท้าหรือว่า Knight of Wands เข้ามา ทำนายความรักของชาวราศีกุมช่วงนี้ว่าคนรักของคุณที่เคยจุดไฟเผาคุณน่ะที่เคยเหมือนกับดับแสงสว่างดับความรู้สึกมองผ่านมองปัญหาไปเนี่ย อัศวินถือไม้เท้าหมายความว่าเวลาเขาทุกข์ใจเวลาเขาเจ็บปวด เวลาเขาเสียใจเวลาเขามีปัญหาเนี่ย เขาจะรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าไม่มีใครรักหรือดีกับเขานะครับหรือทำสิ่งดีต่อกันกับเขามาเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ย ก็คือคุณนั่นแหละ ก็เลยมีการกลับมาที่สุดท้ายคนรักของชาวราศีกุมจะมีการกลับมาแก้ไขกลับมารู้สึกรู้ตัวกลับมาเมื่อตอนขอโทษแต่อัศวินถือไม้เท้าหมายความว่าเป็นการกลับมาเพราะเกิดปัญหากลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาที่สายเกินไปนั่นเองครับอยู่ที่ว่าคุณจะเป็นไพ่ Magician หมายความว่ายังจะคิดได้ใช้สติกันมากพอหรือเปล่า The Magician ก็เลยแนะนำชาวราศีกุมกับคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดใครยังติดต่อพูดคุยหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยอาจจะมีการส่งคลิปนี้หรือว่าสื่อทางจิตนะครับสื่อสารผ่านความรู้สึกนะครับใช้ศีลสมาธิปัญญาใช้สติให้มากๆพยายามปรับความเข้าใจพยายามพูดคุยศึกษากันดีๆคิดกันดีๆก่อนที่จะเสียกันไปและกลับมารักษากันไม่ได้อีกเสียกันไปแต่ขอโทษกันสายเกินไปขอโทษแล้วมันคำขอโทษที่มันไม่ทันเวลาประมาณนี้ ไพ่ใบต่อมาเป็นพลังงานของพระราชาถือถ้วยหรือ King of Cup ครับทำนายว่าคนรักของชาวราศีกุมสุดท้ายเขาจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าเดิมถ้าคุณยังรักและก็รักษากันทันนะ แต่ King of Cup กับไพ่7เหรียญใบนี้หมายความว่าชาวราศีกุมท่านเนี่ยอาจจะเลือกที่จะไม่กลับไปเพราะมันตายทั้งเป็นไปแล้วมันเจ็บเจียนตายไปแล้วจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับคนรักที่อบอุ่นอยู่กับคนรักที่มีคุณค่าอยู่กับคนรักที่เขาเห็นคุณค่าและดูแลเราดีอบอุ่นดูแลเราดีดีกว่ากลับไปเป็นของตายกลับไปแล้วเหมือนกับ ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราหรือทำร้ายเราอีกเมื่อไหร่อ่ะประมาณนี้ถึงบอกบางทีมันสายเกินไปอาจจะไม่เสียกันไปอาจจะเป็นการเริ่มต้นต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ต่างคนต่างมีชีวิตที่ดีมีความสุขแล้วก็ได้นะถ้าชาวราศีกุมถ้าเกิดคุณไม่กลับไปเนี่ยดวงชะตาคุณจะมีการพบเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่เหมาะสมกับตัวตนของคุณจริงๆนะครับฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับ Queen of Swords หรือราชินีถือดาบ ทำนายว่าบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยคุณเลือกได้นะว่าคุณจะกลับไปรับฟังข้อความเขียนข้อความหรือตัดความเจ็บความเสียใจเพราะทำทุกอย่างแล้วเพราะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะ ฉัน Queen of Swords หมายความว่าที่คุณไม่กลับไปคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่กลับไปหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ถือดาบเจ็บปวดเสียใจรับฟังกันมาเยอะ นะครับเชื่อใจไว้ใจแต่สุดท้ายเนี่ยกลับไม่คิดเลยแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราไม่คิดว่าจะทำร้ายกันกันน่ะฉัน Queen of Swords หมายความว่าคุณอาจจะรับรู้การขอโทษความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันแต่ ขอโทษที่วันนี้เราไม่กลับไปแล้วนะขอโทษที่มันสายเกินไปขอโทษที่ ไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกนะครับขอโทษที่วันนี้คุณสองคนเพิ่งมีเวลาแต่มันไม่มีค่าอะไรเลยนะที่ไม่มีกันและกันนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมามาดูความรักของชาวราศีกุมกันดีกว่าว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้สึกไงกันบ้างนะครับ Queen of Swords ครับเป็นการรู้สึกที่เขาทำผิดทำพลาดแต่เขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลมันคือสิ่งที่ห่วงใยทำเพราะรักนะครับเขารู้แล้วว่าเขาเนี่ย มีคุณค่าแค่ไหนคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหนอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่สามเหรียญหมายความว่าการตัดสินใจมองสิ่งที่มันผิดเขาเคยเข้าใจคุณผิด สามเหรียญคือการกลับมาปรึกษากลับมาพูดคุยกลับมาตกลงกันกลับมาคิดได้เป็นไปกันที่การกลับมาคิดแก้ไขคิดขอโทษผมเลยทำนายแบบนี้กันว่าคุณสองคนยังมีความรู้สึกยังคิดถึงสิ่งดีๆคิดจะขอโทษกันนะครับและ The High Priestess หมายความว่าไม่ว่าจะไม่ได้มีการพูดคุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ The High Priestess หมายความว่ามันสื่อสารได้ผ่านทางทำนายผ่านทางดวงชะตาผ่านการโทรจิตผ่านทางจิตวิญญาณนะครับผ่านทางความรู้สึกของกันและกันนะ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Four of Wands หรือสี่ไม้เท้าครับสุดท้ายคุณสองคนยังรักกันยังคิดถึงกัน นะครับอยากจะบอกว่าขอโทษกันแต่ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่มันเสียกันไปแล้วแต่มันพลัดพรากจากกันไปแล้วแต่ครั้งหนึ่งสี่ไม้เท้าครับยังไม่สายหรอกนะถ้ายังทันถ้าไม่สายหรอกนะถ้า ยังรักกันอยู่นั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่าจงค้นหากันให้เจอค้นหาหัวใจตัวเองระหว่างคุณสองคนให้เจออย่าพยายามค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่มันหายไปแล้ววันใดวันนึงถ้าเกิดคุณหายไปวันใดวันนึงถ้าฉันหายไปอ่ะอยากรู้ว่าเธอจะรู้สึกบ้างไหมเห็นฉันบ้างไหมในสายตาหรือว่าฉันเนี่ยไม่เคยมีค่าอะไรอ่ะ ฉันใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้เจ็บปวดเสียใจมองเป็นปัญหา toxic ถ้าเราเดินออกมาไกลแล้วอะ สักวันในวันหนึ่งเขาจะรู้ว่าเรามีค่าแค่ไหนรักเขามากแค่ไหนครับแต่ถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเราอาจจะไม่หันกลับไปอีกนะครับเราอย่าหันกลับไปอีกในความสัมพันธ์ที่ตัวเล็กเหลือเกินเจ็บเหลือเกินเสียใจเหลือเกินไม่มีค่าอะไรเลยนะครับขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ